กลับเข้าสู่รายการบ้าน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก่อนที่จะไปเข้าห้องสมุดวัสดุที่ ที ซี ดี ซี นั้นนะคะออมมีทริปดีๆค่ะ เกี่ยวกับผนังของบ้านนะคะ ซึ่งสามารถบ่งบอกถึงแนวคิดแล้วก็เอกลักษณ์ของผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้านได้อีกด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะผนังแต่ละประเภทนั้นนะคะ มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ วันนี้ก็เลยมีทิปดีๆเกี่ยวกับผนังของบ้านคุณมาฝากกันค่ะ ผิวของบ้านหรือว่า skin of the house นะคะ ก็เปรียบเสมือนกับเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ แสดงถึงเอกลักษณ์ ทั้งนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของการระบายอากาศ ป้องกันความร้อน ความเย็น แล้วก็ลมที่พัดผ่านได้อีกด้วยละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับผิวของบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือความเป็นธรรมชาติกับไม้ค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติที่นำมาก่อสร้างอย่างแพร่หลายมานานแล้วละค่ะ เนื่องจากมีความแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา ก่อสร้างได้ง่าย ให้ผลลัพธ์ที่รู้สึกผ่อนคลาย สบายแล้วก็ดูอบอุ่น แต่ในปัจจุบันนะคะ บ้านที่มีโครงสร้างและวัสดุกรุไม้ ไม่ค่อยมีให้เห็นกันแล้วละค่ะ เพราะว่ามีความทนทานน้อยกว่าผนังที่มีโครงสร้างเป็นปูน จึงเปลี่ยนมานิยมเป็นการกรุไม้บนผนังปูนแทนค่ะ สอง คือวัสดุที่เหมือนไม้แต่ไม่ใช่ไม้ นั่นก็คือวัสดุทดแทนไม้นั่นเองค่ะ โดยเป็นวัสดุที่ช่วยลดการใช้ไม้ แถมยังทนทาน ปราศจากปลวก ทนน้ำ น้ำหนักเบา ติดตั้งได้ง่าย โดยอาจทำมาจากเศษพลาสติก เศษไม้ต่างๆ นำมาหลอมแล้วก็ขึ้นรูป เป็นไม้ในรูปแบบต่างๆ ที่เราต้องการค่ะ ปัจจุบันมีเทคโนโลยีสามารถทำให้ผิวนั้นใกล้เคียงกับไม้ได้จริงมากยิ่งขึ้นค่ะวัสดุทดแทนไม้ประเภทนี้จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในตำแหน่งที่ต้องการใช้เป็นส่วนที่ไม่ต้องสัมผัสใกล้ชิดค่ะ เช่นระแนงที่อยู่สูง หรือฝ้าชายคาที่อยู่ภายนอก ซึ่งสามารถมองเห็นได้เฉพาะในระยะไกลค่ะ สาม ให้ความสวยงามและสวยเร็ว ด้วยการทาสีค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำให้บ้านดูสวยงาม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการเลือกโทนสีค่ะ คือประเภทของสี สำหรับสีที่ทนทานจะเป็นสีอะคริลิก ที่ใช้ทาภายนอกอาคารบนผิวปูน ปัจจุบันผู้ผลิตสีเหล่านี้ได้คิดค้นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เนื้อสีติดทนนานมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการทำความสะอาดตัวเองได้ และไม่เป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัย นอกจากนี้แล้วนะคะ ในปัจจุบันยังสามารถผสมสีให้เกิดความหลากหลายได้มากมาย และสามารถทำ texture โดยใช้แปรงทาสีทำให้เกิดรูปร่างแปลกๆได้อีกด้วยล่ะค่ะ สี่ ผนังเท่ทันสมัยหรือว่าผนังเหล็กรีดลอน หรือว่า Metal Sheet ค่ะ แผ่นเหล็กที่ถูกรีดเป็นลอนนั้นนะคะ ซึ่งจะมีรอยต่อระหว่างแผ่นน้อย สามารถรีดเป็นแผ่นได้ยาวตามความต้องการค่ะ จึงช่วยลดปัญหารั่วซึมน้ำหนักเบา ช่วยลดขนาดของโครงสร้างได้ รวมถึงมีขนาดให้เลือกหลายขนาดหลายสี ปัจจุบันมีทั้งแบบอาบสังกะสีแล้วก็เคลือบสีค่ะ รวมไปถึงยังมีแบบเคลือบอลูมิเนียมอีกด้วย ซึ่งแบบหลังจะมีความทนทานมากกว่า แต่ผนังประเภทนี้ก็จะเกิดเสียงดังค่ะ เมื่อกระทบกับฝนที่ตกลงมาหรือสามารถแก้ไขได้โดยการบุฉนวนกันเสียง และฉนวนกันความร้อนที่ผนังค่ะ ซึ่งก็สามารถช่วยให้เสียงดังที่เกิดขึ้นลดน้อยลงได้ ห้า ผิวสัมผัสธรรมชาติจากหิน โดยหินเป็นวัสดุธรรมชาติที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง ทนทาน และเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติค่ะ ในอดีตนิยมนำหินมาก่อสร้างเป็นผนังหรือว่ากำแพงรับน้ำหนัก แต่ปัจจุบันไม่มีความจำเป็นที่ต้องสร้างผนังรับน้ำหนักอีก ทั้งการก่อสร้างก็ยากลำบาก ดังนั้นนะคะ เราจึงใช้หินมากรุที่ผิวของผนังเท่านั้นค่ะ โดยกรณีที่มีผนังอยู่แล้ว เช่นผนังคอนกรีต ก็สามารถนำหินมาเรียงประดับ ยึดกับผนังดังกล่าวได้เลยล่ะค่ะ หก ผิวคอนกรีตที่สวยได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการพ่นด้วยทราย การใช้ปูนสลัด การปัดด้วยแปรงเป็นลวดลาย หรือว่าการทำสีกัดกรด การทำผนังคอนกรีตขัดมัน หรือว่าฉาบทับด้วยปูนซีเมนต์ขาว ทั้งหมดเป็นการตกแต่งภายหลังคอนกรีตแข็งตัวแล้วค่ะ เป็นการเพิ่มลูกเล่นนะคะ ให้กับผนังเรียบได้แบบไม่ยากนัก หรือการตกแต่งด้วยการเติมวัสดุอื่นๆลงไป เช่นการเติมสีฝุ่นลงไปในเนื้อคอนกรีต เพื่อให้เกิดสีสันค่ะ เจ็ด ผนังเรียบง่ายแบบมั่นคง โดยอิฐโชแนว ที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นอิฐดินเผา ที่มีขอบแล้วก็มีสันที่คมแข็งแรงค่ะ อีกทั้งยังมีให้เลือกหลากหลายแบบ ทั้งแบบเรียบๆ ไม่มีลวดลาย และแบบที่มีลายนูน สูงต่ำไม่เท่ากัน เพื่อความสวยงามค่ะ ส่วนใครที่ชอบความสวยแบบดิบๆ ออมขอแนะนำอิฐมอญเลยนะคะ เพราะว่าขอบของอิฐมอญนั้นจะไม่เรียบ ดูไม่เป็นระเบียบมากนัก ได้อารมณ์ของความเป็นธรรมชาติค่ะ แปด ผนังระบายอากาศ สวยด้วยกับอิฐช่องลมค่ะ อิฐก่อผนังที่ออกแบบให้มีช่องลมเพื่อระบายอากาศ ปัจจุบันมีการเลือกใช้หลายแบบด้วยกัน เหมาะสำหรับการทำผนังที่ต้องการให้มีการระบายอากาศได้ดี แต่มีข้อเสียก็คือ ไม่สามารถป้องกันฝนแล้วก็แมลงได้ค่ะ ต้องออกแบบให้มีชายคายื่นยาวบังฝน หรือว่าติดมุงลวด เพื่อกันแมลงอีกชั้นหนึ่งค่ะเก้า ผิวอาคารแบบใหม่ๆค่ะ ผนังเล่นเส้นใช้เหล็กรีดบาง สตีลชีท ในขนาดที่ต่างกันออกไปค่ะ ประกอบไปด้วยผนังภายนอก ระยะของเส้นตะเข็บรอยต่อระหว่างแผ่นที่ไม่เท่ากัน ทำให้ผนังแบบนี้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับผนังเจาะช่องแสงนั้นสามารถเป็นได้หลายรูปทรงแล้วก็หลายขนาดค่ะ หรือว่าผิวของอาคารที่ทำจากดินเผาก็สามารถสร้างรูปแบบได้คล้ายกับอิฐบล็อกช่องลมค่ะ โดยการทำเป็นตัวต้นแบบนำไปผลิตซ้ำและเรียงเป็นแผงผนังของตัวอาคารได้ ฉะนั้นเราสามารถทำลวดลายของวัสดุก่อสร้างได้ตามต้องการเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านแล้วนะคะก็มีองค์ประกอบหลายอย่างหลายปัจจัยด้วยกันนะคะจนจะมาถึงบ้านที่ดีได้ค่ะแต่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือเรื่องราวของวัสดุค่ะนำมาซึ่งโครงสร้างที่ดีแล้วก็การตกแต่งภายในที่ดีอีกด้วยนะคะวันนี้ออมก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะ ที ซี ดี ซี ค่ะมาที่ห้องสมุดวัสดุเพื่อการออกแบบนะคะที่นี่จะมีอะไรแล้วก็น่าติดตามแค่ไหนเดี๋ยวตามออมมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะก็เห็นบรรยากาศภายนอกแล้วนะคะสำหรับห้องสมุดวัสดุค่ะแต่ตอนนี้ค่ะออมเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะพร้อมที่จะเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับห้องสมุดที่นี่แล้วเลยค่ะตอนนี้นะคะออมอยู่กับพี่ยาดาค่ะผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องรบกวนนะคะพี่ยาดามาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับห้องสมุดวัสดุที่ ที ซี ดี ซี หน่อยนะคะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะต้องถามพี่ยาดาก่อนเลยนะคะว่าที่นี่ค่ะมีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างนะคะในเรื่องของการจัดตั้งค่ะ
ค่ะสำหรับนะคะห้องสมุดวัสดุของเรานะคะเรามีจุดประสงค์สำหรับเป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องวัสดุค่ะซึ่งจะเป็น
ค่ะ
วัสดุนวัตกรรมใหม่ๆด้วยนะคะวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็
อืมค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยเรามีทั้งวัสดุที่อยู่ในประเทศนะคะเป็นวัสดุไทยแล้วก็วัสดุจากต่างประเทศเรียกว่าทั่วโลกเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าที่นี่ให้ข้อมูลที่ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเน้นหนักก็จะเป็นอย่างที่เรียนก็คือเป็นวัสดุนวัตกรรมอะค่ะ
อืม ค่ะมาถึงเรื่องของการให้บริการบ้างนะคะว่าที่นี่มีการให้บริการในรูปแบบไหนบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับการให้บริการนะคะเเราแบ่งเป็นหลายรูปแบบด้วยกันนะคะหลักๆเลยเนี่ยสำหรับผู้ที่ต้องการจะมาหาวัสดุนะคะสามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้แล้วก็หาข้อมูลนะคะซึ่งลักษณะการให้ข้อมูลเนี่ยจะมีสองแบบด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แบบแรกเราเรียกว่าการหาข้อมูลแบบ on-site ก็คือการที่มาที่นี่เลยแล้วก็มาดูชมสัมผัสเลือกวัสดุนะคะซึ่งหลังจากที่เรามาเลือกดูแล้วเนี่ยก็ติดต่อได้เลยว่าเอ๊ะตกลงชอบชิ้นนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการหาหรือเปล่านะคะก็คือต้องมามาที่นี่เองโดยตรงนะคะอีกแบบที่เราเรียกว่าออนไลน์นะคะสำหรับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
online search เนี่ยก็คือสามารถที่จะ search จากที่บ้านได้หรือว่าถ้ามีอินเทอร์เน็ตอาจจะผ่านมือถือหรือว่าที่หน้าจอที่บ้านที่ทำงานเนี่ยสามารถ search ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อืมแสดงว่าต้องสมัครเป็นสมาชิกของที่นี่หรือเปล่าคะ
ค่ะสำหรับนะคะถ้าเกิดในเรื่องของสมาชิกถ้าเป็นออนไลน์ต้องสมัครสมาชิกค่ะก็คือจะเป็นสมัครสมาชิกที่
ค่ะ
ที ซี ดี ซี นะคะแล้วก็สมัครเพิ่มเติมเป็น
อืม
เลเวลระดับ Platinum ของเราค่ะ ตรงนี้ก็จะมี username password ให้ แล้วก็สมาชิกสามารถที่อย่างอย่างที่บอกคือสามารถ search ได้ตลอดเวลาค่ะ รวมๆแล้วเนี่ยวัสดุตัวอย่างที่โชว์เนี่ยมีเกือบ สามพัน ตัวด้วยกันนะคะ แล้วสำหรับออนไลน์เนี่ยก็มีถึง
อืม
ห้าพัน ชิ้น
โอ้โฮเยอะมากๆเลยนะคะ
เรียกอย่างนั้นได้ใช่ซึ่งเป็นวัสดุที่ได้รับการคัดเลือกเราด้วย
พี่อาดาคะมาถึงเรื่องของการให้ข้อมูลบ้างนะคะในเรื่องของส่วนวัสดุที่สามารถจับต้องได้ค่ะเรามีการที่จะให้ข้อมูลยังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างดีกว่าให้ชมตัวอย่างเลยนะคะลักษณะการ
อืม ค่ะ
display ของวัสดุในห้องนะคะ
ค่ะ
จะแบ่งเป็นหลายๆหมวดด้วยกันนะคะอย่างนี้ตัวอย่างก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวอย่างวัสดุที่เรานำมาจัดแสดงนะคะ
อืม ค่ะ อืม
และสำหรับหมวดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายๆหมวดด้วยกันนะคะ จะมีหมวดวัสดุที่เป็นคาร์บอน
ค่ะ อืม
นะคะเป็นซีเมนต์
ค่ะ
เป็นโลหะนะคะ มีแก้ว แล้วก็มีโพลิเมอร์หรือที่เราเรียกว่าพลาสติกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเซรามิกรวมถึงวัสดุจากธรรมชาติอย่างตัวอย่างนี้เป็นอพอจะเดาออกไหมคะว่าใช้ทำอะไรตกแต่งบ้านได้
อืมค่ะ นี่ใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่นะคะ เป็น modular ซึ่งเราเอามาเรียกว่าเกี่ยวก้อยเป็น Product ของคนไทย
อืม ค่ะ
นะคะ ตรงนี้จะมีธงชาติไทยติดอยู่
อ๋อคือบอกสัญชาติด้วยนะว่ามาจากที่ไหนอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่ ถูกต้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะไฮไลท์ตรงนี้นะคะว่าเป็นโพลิเมอร์เพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นยางสังเคราะห์นะคะแผ่นยางสังเคราะห์ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม ค่ะ
จะไฮไลท์ที่โพลิเมอร์ว่าเป็นวัสดุหลักนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรียกว่า โค้ดของผู้ผลิตนะคะอย่างสี่หลักแรกเนี่ยนะคะหกสองศูนย์แปดเนี่ยก็คือรหัสของผู้ผลิตนะคะแล้วก็ขีดศูนย์หนึ่งก็คือวัสดุ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่าผู้ผลิตเนี่ยคือใคร
ค่ะ
แล้วก็ทางผู้ที่สนใจเนี่ยติดต่อได้โดยตรง จะสั่งซื้อหรือว่าขอตัวอย่างเนี่ยติดต่อได้โดยตรงนะคะ
อืม ค่ะ แสดงว่าเราเป็นเสมือนหนึ่งเป็นส่วนศูนย์กลางใช่ไหมคะของการ
ถูกต้องใช่เราเป็นแหล่งรวบรวมให้ใช่ค่ะ
ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดเลยก็ครบถ้วน
ถูกต้อง ใช
มี่ เรื่องของการที่จับต้องได้เห็นในเรื่องของ Product ด้วย
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงรู้ว่าที่มาของแหล่ง Product คืออะไรวัสดุคืออะไรอื่
ใครเป็นผู้ผลิตใช ค่ะ
มค่ะครบถ้วนจริงๆเลยนะคะมาถึงเรื่องของของใหม่ที่จะเข้ามาที่ห้องสมุดที่นี่นะคะไม่ทราบว่าเขามีการคัดกรองยังไงบ้างสำหรับของใหม่ๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะสำหรับนะคะผู้ผลิตที่สนใจอยากจะมีวัสดุอยู่ในระบบของเราหรือว่าในระบบของ
ค่ะ
Material Connection นะคะซึ่ง
อืม
ที่ที่เอเชียเนี่ยของเราเป็นสาขาแรกคือที่กรุงเทพนะคะแต่ว่าที่ในในภูมิภาคนี้เนี่ยมีอีกที่สาขาอยู่ที่แดกู
ค่ะ ค่ะ อืม
เมืองแดกูประเทศเกาหลี
ค่ะ
นะคะก็จะมีสองที่ในเอเชียแต่ว่าถ้าเกิดจะโชว์ด้วยที่นิวยอร์กมีหนึ่งสาขานะคะที่โคโลนมีหนึ่งสาขาเยอรมนีนะคะโคโลนแล้วก็ที่เมืองมิลานที่อิตาลีก็มีอีกหนึ่งสาขานะคะผู้ผลิตไทยที่ที่เป็นผู้ผลิตวัสดุเหล่านี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะนำวัสดุเนี่ยมาสมัครกับเราได้
อืม
อย่างเช่นนะคะถ้าเกิดว่าคุณออมเป็นผู้ผลิต
ค่ะ ค่ะ
กระจก นี่
สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
แบบนี้สวยๆแบบนี้เลย
เห็นเลยว่าสัญชาติไทย
ถูกต้องมีธงไทยติดอยู่ ถ้าคุณออมผลิตตัวนี้อยู่ หรือว่ารู้จักใครที่ผลิต
ค่ะ
แล้วก็สนใจอยากจะมีเนี่ย
อืม
ให้อยู่ใน display ในในระบบของ Material Connection เนี่ยนะคะสามารถที่จะมาสมัครได้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม ฟรีเลยแค่ยื่น product ของเรา
นะคะฟรีเลยติดต่อมา ใช่แต่ว่าต้องเป็น Product ที่ทำไมคะน่าสนใจและมีนวัตกรรม
ค่ะ
หรือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
ตรงนี้สามารถที่จะนำมาสมัครกับเราได้ โดยที่กรอกใบสมัครไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นำตัวอย่างมาให้เรานะคะแล้วก็เราจะนำส่งเนี่ยไปให้กรรมการที่นิวยอร์ก
ค่ะ แสดงว่า
เป็นผู้คัดเลือกอีกทีหนึ่ง
เขาเป็นกรรมการกลาง
เขาเป็นกรรมการกลาง เขาก็จะไม่ทราบหรอกว่า ประเทศไหนมาจากที่ไหนเป็นของใครเขาดูว่าถ้าวัสดุน่าสนใจ หรือว่าคิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยคิดว่ามั่นใจว่าของเราดีแน่เนี่ย
ค่ะ อืม
แนะนำให้มาสมัครเลย เพราะว่าเรามีแล้วหลายรายตอนนี้บริษัทไทยที่อยู่ในระบบเนี่ยมีเกือบสองร้อยเจ้าละ
ค่ะ โอ้โฮค่ะ
นะคะมีตั้งแต่เอส เอ็ม อี นะคะจนถึงบริษัทใหญ่ๆเราไม่เราไม่จำกัดขนาดของบริษัท
ค่ะ อืม
แต่เราสนใจตัววัสดุเป็นหลักนะคะ
ค่ะ นอกจากผู้ประกอบการที่จะได้ประโยชน์จากห้องสมุดวัสดุที่นี่แล้ว ผู้ที่อยากที่จะได้สิ่งของหรือว่าต้องการที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ
ค่ะ
product ต่างๆ ก็จะได้ประโยชน์จากที่นี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ต้องค่ะสำหรับดีไซเนอร์นะคะที่ต้องการมองหาของใหม่ๆเนี่ยนะคะหรือว่าวัสดุที่เรียกว่าช่วยในเรื่องของการออกแบบ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าวัสดุที่เบาลงถูกไหมคะถ้าเบาลงเนี่ยค่าขนส่งมันก็เหมาะถูกลงใช่หรือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งตรงนี้เทรนด์ตรงนี้มาแรง
ค่ะ ก็จะถูกลงด้วย Eco เลยนะคะ
ใช่ต้องมีนะคะแล้วก็ถ้าเป็นของที่เรียกว่า อาจจะมี process การทำใหม่ๆที่น่าสนใจตรงนี้เนี่ย
อืม
ดีไซเนอร์เองเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงกับบินไปดูที่ต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าเรารวบรวมมาให้เราจากทั่วโลกสามารถที่จะมาดูได้ค่ะ
อืม ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดสมัครเป็นสมาชิก ก็จะมีรูปแบบของออนไลน์ซึ่งง่ายอีก่นะคะ
ใช ใช่ค่ะสามารถที่จะดูจากรูปหรือว่าติดต่อทางผู้ผลิตได้โดยตรงนะคะ
ค่ะ
สำหรับวัสดุใหม่ที่ได้รับคัดเลือกแล้วเมื่อกี้ที่ถามมานะคะแล้วก็จะส่งกลับมาแล้วก็อยู่ในระบบของ
ค่ะ
Material Connection เนี่ยนะคะทุกๆเดือนเนี่ยก็จะมีวัสดุใหม่มา
อืม ค่ะ
ประมาณสามสิบชิ้นด้วยกันเป็นอย่างน้อยค่ะ
ก็แสดงว่าถ้าเกิดใครติดตามที่นี่โดยตลอด ก็จะอัปเดตถึงข้อมูลใหม่ๆโดยตลอดอีกเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกเดือนก็จะมีใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่อาดาพูดถึงหนังสือเล่มนี้ค่ะบอกว่าเป็นหนังสือใหม่แล้วค่ะของที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะล่าสุดนะคะเราก็มีการทำเรียกว่าสิ่งพิมพ์รวบรวมนะคะข้อมูลเกี่ยวกับวัสดุไทย
ค่ะ อืม ค่ะ ทิศทางใหม่ของวัสดุไทย
ใช่ค่ะเพิ่งวางแผงเลยสดๆร้อนๆนะคะในเล่มเนี่ยก็จะมี
ค่ะ อืม
เรียกว่าข้อมูลข้อมูลเกี่ยวกับ
ค่ะ
วัสดุไทยนะคะซึ่งดูดูหน้าตาเราเป็นเป็นยังไงคะอินเตอร์มากๆ
ค่ะ ดูอินเตอร์มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งซึ่งหนังสือเนี่ยมีทั้งสองภาษามีทั้งไทยและอังกฤษนะคะแล้วเราก็จะแบ่งเป็นหลายๆหมวดด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
หน้าตาจะอินเตอร์มากอันนี้วางแผงแล้วถ้าเกิดว่าสนใจสามารถที่จะซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะหรือว่ามาซื้อที่ช็อป
อ๋อ ทั่วไปเลย
ที ซี ดี ซี ก็ได้ค่ะ
ค่ะอันนี้คือหนังสือเล่มใหม่เลยนะคะวัสดุไทย
ฝากไว้ด้วยใช่ค่ะ
พี่อาดาคะมาถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านบ้างนะคะสำหรับห้องสมุดวัสดุที่นี่มีอะไรที่อยากจะแนะนำหน่อยไหมคะสำหรับบ้านเนี่ยอืมค่ะ
ค่ะ สำหรับบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างหลักนะคะหรือว่าเป็นการตกแต่ง
ค่ะ
ภายในภายนอกอาคารนะคะหรือว่าแม้กระทั่งตกแต่งสวนเราก็มีวัสดุใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ๆจากทั่วโลกคิดว่าตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
น่าจะมาเยี่ยมชมมากเลยค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ทั้งผู้ประกอบการเองที่เกี่ยวกับเรื่องของสถาปัตยกรรมต่างๆแล้วก็คนที่จะต้องใช้สอยในเรื่องเกี่ยวกับบ้านด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะน่าจะมาชมนะคะเพราะว่าจริงๆยังไงต้องมาสัมผัสเองด้วย
อืม ค่ะ ค่ะต้องรบกวนนะคะให้พาเยี่ยมชมที่นี่ด้วย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
พอเป็นแบบว่าน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆพอมาให้คุณผู้ชมนะคะได้มาชมกันต่อได้มาเข้ามาชมด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าขอน้ำจิ้มจากพี่ยาดาค่ะ
ยินดีมากค่ะ ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะก็ได้รับชมเรื่องราวบางส่วนของห้องสมุดวัสดุที่ ที ซี ดี ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาเดินชมให้ทั่วเลยนะคะสำหรับห้องสมุดวัสดุแห่งนี้ค่ะแต่ตอนนี้นะคะก่อนที่จะปิดเบรกกันไปค่ะออมีเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับนวัตกรรมของสีที่สามารถฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ได้อีกด้วยเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นยังไงติดตามในทริปนี้เลยค่ะ
ในบ้านที่ซึ่งเป็นเสมือนสถานที่ปลอดภัยมากที่สุดสำหรับเรานะคะ แต่กลับมีสิ่งที่อันตรายร้ายแรงซ่อนอยู่ค่ะ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ เพราะว่าบรรดาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพรม ผ้าม่าน เฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาจากไม้ หรือแม้กระทั่งพื้นไม้ รวมไปถึงวัสดุที่เป็นฉนวนต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้านตกแต่งใหม่ มักจะมีสารพิษ ซึ่งมีส่วนผสมของสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งก็เกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้แทบทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ โดยฟอร์มาลดีไฮด์เป็นส่วนประกอบของโฟมที่ใช้ทำเป็นฉนวนต่างๆ เป็นส่วนประกอบในน้ำยาเคลือบพื้นผิวให้มีความเงางามมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นพื้นไม้ค่ะ เป็นส่วนประกอบในน้ำยาที่ช่วยให้ผ้าที่นำมาทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าผ้าม่านนั้นไม่ยับง่ายค่ะ เป็นสารต้านเชื้อราในกาวลาเท็กซ์ที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ ใช้ติดวอลเปเปอร์ หรือฟอร์มาลดีไฮด์โดนน้ำก็จะละลายกลายเป็นฟอร์มาลีนที่เราทุกคนรู้จักกันดีค่ะ แต่ว่ามีอันตรายมากกว่านะคะ เพราะว่าสารฟอร์มาลดีไฮด์นั้นสามารถระเหยออกมาอยู่ในอากาศได้ เมื่อเราสัมผัสหรือว่าสูดดมเข้าไป ก็อาจจะทำให้เกิดอาการคัน ผิวหนังอักเสบ สร้างความระคายเคืองต่อเยื่อบุตา เยื่อบุจมูก และลำคอได้อีกด้วยค่ะ และเมื่อเวลาสะสมอยู่ในร่างกายก็จะทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงสูง ที่จะเป็นโรคมะเร็งอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กซึ่งมีผลการวิจัยระบุเอาไว้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กทั่วไป เคยได้รับอาการป่วยที่มีสาเหตุมาจากสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันจะมีผู้ผลิตสินค้าเครื่องใช้ให้ความตื่นตัวหันมาให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นในการงดใช้วัตถุดิบที่มีส่วนประกอบของสารฟอร์มาลดีไฮด์แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราค่ะที่จะหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของสารฟอร์มาลดีไฮด์แต่จากเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า Air Detoxify Paint สีฟอกอากาศจะทำให้เราปลอดภัยจากสารฟอร์มาลดีไฮด์ได้มากกว่าเดิมค่ะ โดย Air Detoxify Paint เป็นการพัฒนาเทคโนโลยีของสีทาผนังอาคารซึ่งทำให้สีมีคุณสมบัติคล้ายกับเครื่องฟอกอากาศค่ะโดยสีทำการยับยั้งป้องกันแล้วก็ย่อยสลายแบคทีเรียเชื้อราและสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่ลอยอยู่ในอากาศให้ลดลงได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ ชั่วโมงจากการทดสอบที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยและในปัจจุบันนะคะมีการผลิตสีที่นำเทคโนโลยี Air Detoxify มาใช้เพื่อทำให้ผนังอาคารสามารถดูดซับสารพิษในอากาศและกลิ่นอับชื้นจากแบคทีเรียได้อีกด้วยละค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะยังสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ตามต้องการและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือเรื่องของกลิ่นฉุนของสีที่มักจะมีกลิ่นฉุนอยู่เสมอๆเลยซึ่งทำให้ต้องทิ้งระยะเวลาเป็นอาทิตย์เพื่อให้กลิ่นเหล่านี้จางหายไปแต่ด้วยเทคโนโลยีของผลิตภัณฑ์ทำให้กลิ่นฉุนของสีหายไปภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากที่ทาสีเสร็จแล้วนะคะซึ่งก็สามารถเข้าไปใช้งานได้แทบจะทันทีเลย นับว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับปัจจุบันที่ผู้ผลิตสินค้าเกือบทุกรายได้หันมาให้ความใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยของสินค้าที่ตนเองเป็นผู้ผลิตและวางออกจำหน่ายค่ะและนอกจากความพยายามที่จะผลิตสินค้าที่ปลอดภัยปลอดสารพิษและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วและยังมีการคำนึงถึงการป้องกันภัยจากแหล่งอื่นๆที่อาจเกิดกับผู้บริโภคได้อีกด้วยอย่างเช่นเทคโนโลยี Air Detoxify เป็นต้นค่ะ